สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่รวบรวมข้อมูลเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดจากรัสเซียที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Kh หกสิบเอ็ด ขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศที่ได้รับการพัฒนาให้มีความสามารถขั้นสูงทั้งในด้านความแม่นยำ ความเร็วและการเจาะระบบป้องกันของศัตรู โดยเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการสำคัญในสายพันธุ์ของขีปนาวุธตระกูล เค เอช ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความทันสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูงของรัสเซีย เค เอช หกสิบเอ็ด ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีการปรับปรุงระบบนำวิถีให้แม่นยำมากขึ้น สามารถเจาะเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงใช้เรดาร์ควบคุมที่สามารถจับสัญญาณและติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสูง จุดเด่นอีกประการของ เค เอช หกสิบเอ็ด คือความเร็วที่สามารถทะลุระดับแมคสี่ทำให้ศัตรูมีโอกาสน้อยมากที่จะสามารถตอบโต้หรือหลบหลีกได้ทัน โดยระบบขับเคลื่อนนั้นใช้เครื่องยนต์เจ็ตรุ่นใหม่ที่เบาแต่ให้แรงขับสูงมาก และยังมีการปรับระบบเชื้อเพลิงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในด้านประสิทธิภาพจริง เค เอช หกสิบเอ็ด ถูกทดสอบในหลายสถานการณ์และให้ผลการทำงานที่แม่นยำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการยิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง มีอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงต่ำลงกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เพิ่มระยะปฏิบัติการได้ไกลถึงกว่า สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่เหมาะสมต่อการสกัดเป้าหมายที่เข้า